ผม พยายามที่จะเลิกเหล้าและก็เลิกบุหรี่หลายครั้งครับ ทุกๆครั้งที่ผ่านมาผมพยายามมากเพราะโดยการใช้กำลังของตัวเอง พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สามารถทำให้ผมเลิกบุหรี่ได้อย่างง่ายมากนะครับ
Nhớ rằng cú giờ dùng nàn nhẹ nó cú và bảo thơ mình chỉ cho bé chẳng chẳng hai tia thầu cú tụ tu giờ na nó nữ chẳng lúa mình chỉ chỉ nữ giờ năng họ đe họ chờ họ lội giang xua dài nữ nó bảo chỉ tao liền cú thọ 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 cú qua kia cú hai trong nữ tia giờ nữ xã còn nữ chỉ vô lý cha trong nữ giờ nữ cả chỉ nó ư về yom bay chủ mò trên nữ nhau sắp bề nó ư bề nữ ư nó thọ nữ có nữ cho hộ đây hộ chơi lời nó nữ bảo chỉ tao nữ qua chỉ tao đi chỉ chỉ thầu nữ là bảo văn chữ thế bảo văn chữ pli đỡ hú chế nó văn chữ chẳng mò nữ bảo tao nữ hay chẳng thủ xua giả chỉ hậu lộ giang chỉ hậu chơi chỉ hậu bia đi lợi chế nó nữ chẳng qua tới tu năng rong thế chế cú văn chữ cho thế văn chữ pli cho nó.
สวัสดีครับ ผมโยนานะครับ วันนี้ผมจะมา เป็นคำพยานที่ผมได้มาพบไฟของพระเจ้านะครับ ที่สามารถช่วยให้ผมเลิกเหล้าแล้วก็เลิกบุหรี่ ได้นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ผม พยายามที่จะเลิกเหล้าและก็เลิกบุหรี่ หลายครั้งครับ ผมสั่งยามาจากต่างประเทศ แล้วก็ผมก็ซื้อยาตามเพจอะไรพวกนี้ครับ ผมก็จะซื้อมาเพื่อที่จะรับทานแล้วก็เลิกเหล้าเลิกบุหรี่แต่ไม่สามารถช่วยได้ครับ เพราะว่าผมติดมานานมากครับ ผมเกือบ 20 ปีครับ ดูดเยอะเหมือนกันนะครับ ก็แต่ละวันก็วันละ1ซองครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่มาพบไฟของ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สามารถทำให้ผมเลิกบุหรี่ได้อย่างง่ายมากนะครับ ว่า ทุกๆครั้งที่ผ่านมาผมพยายามมากเพราะโดยการใช้กำลังของตัวเอง ที่จะไม่พึ่งพาพระเจ้า ไม่พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์และไม่พึ่งพาไฟของพระเจ้าที่มาเผา เพราะผมพึ่งพาตัวเอง ผมพึ่งพาว่าต้องไปซื้อยามาต้องใช้เวลาต้องไม่คบเพื่อนที่ดูดบุหรี่หรือว่าต้องไม่ไปหาเพื่อนผมพยายามทำมาทุกอย่างครับ แต่วันนี้ผมไม่ต้องพยายามอะไรเลยครับ ตอนแรกผมไม่คิดว่าผมจะเลิกหรอกครับ แต่อยู่ๆผมก็คิดขึ้นในใจว่า พระวิญญาณบอกให้เลิกบุหรี่นะ แล้วผมก็ไม่ดูดเลย แล้วผมก็ไม่ดูดแล้วผมก็มีความรู้สึกไม่อยากดูดอีกเลย ผมเลยเชื่อมั่นจริงๆว่าสิ่งเหล่านี้คือพระวิญญาณช่วยผมและพระวิญญาณทรงสถิตอยู่กับผมจริงๆ และไฟพระวิญญาณก็มาเผาสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นไปจริงๆ ขอบคุณพระเจ้ามากที่ช่วยให้ผมหลุดจากสิ่งเหล่านี้มา ซึ่งเป็นเวลานานมากที่ผมอยากจะ หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ ซึ่งวันนี้ก็มาถึงแล้วครับ แล้วผมเชื่อและมั่นใจว่า พระเจ้าช่วยผมได้พระวิญญาณช่วยผมได้ พระเจ้าก็ช่วยคุณได้เหมือนกัน หากคุณยอมและถ่อมใจให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ ขอบคุณครับ
พี่น้องยังไม่รู้จักพระเยซูอยากเชิญพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้าผู้มีจิตใจกว้างขวางและดูแลชีวิตของพี่น้องได้ในทุกด้านพระเจ้าสามารถปลดหนี้ท่านได้พระเจ้าสามารถให้เงินทองแก่ท่านได้ช่วยท่านมีเหลือเฟือเหลือใช้ พระเจ้าเอาความยากจนออกไปจากชีวิตของท่านโดยการสิ้นพระชนของพระเยซูพระเยซูรับความยากจนจากเราที่ไม้กางเขนนั้นและประทานความร่ำรวยให้แก่เรา ท่านกลับใจจากความบาปเชื่อพระเยซูดีไหมครับ อธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้าลูกขอกลับใจจากความบาป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์รักลูก และส่งพระเยซูมาไถ่บาปให้แก่ลูก ลูกขอต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต นำความบาปออกไป นำ คำสาปแช่งออกไป พระองค์นำการยากจนออกไป นำโรคภัยไข้เจ็บออกไป นำปัญหาออกไปจากชีวิตประทานชัยชนะ ชีวิตใหม่ความรุ่งเรือง ความสำเร็จให้แก่ลูกด้วย ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า เอเมนแสดงความยินดีด้วยครับขอพระเจ้าอวยพรหวังว่าจะได้พบพี่น้องตัวจริงๆกันในงานประชุมหรือที่เมืองต่างๆนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ